ข่าวดีชาวนาเฮ เตรียมรับเงินสดเข้าบัญชีคนละ หนึ่งหมื่น บาท ได้ทุกคนไหม โอนเข้าบัญชีวันไหนฟังด่วนค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเงินช่วยเหลือชาวนาล่าสุดประจำวันนี้นะคะ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องชาวนาไทยทั่วประเทศนะคะ ก็คือข่าวดีล่าสุดนะคะ ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ หรือรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะ ทั้งข้าวนาปีและนาปรัง ใช้วงเงินกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยโครงการนี้นะคะ จะให้ทางธนาคารธกสเป็นผู้ดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาสำหรับท่านที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสองโครงการดังนี้ค่ะ หนึ่ง โครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินงบประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท สอง โครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท นาปี ปีการผลิต สองห้าหกแปดทับหกเก้า นะคะ วงเงินงบประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหก ล้านบาท โดยใช้แหล่งเงินทุนจากทางธนาคารธกส และทางธนาคารธกส ขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปค่ะ โดยโครงการนี้นะคะ จะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ลดค่าครองชีพ ลดภาระค่าใช้จ่าย และที่สำคัญนะคะ จะช่วยให้มีแรงจูงใจในการพัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกข้าวให้มากขึ้นค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางธนาคารธกส ได้เตรียมความพร้อมในการโอนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับชาวนาที่มีสิทธิ์ โดยทางธกสนะคะ พร้อมโอนเงินให้ชาวนาทันที หลังได้รับรายชื่อจากกรมส่งเสริมการเกษตรภายใน สาม วันค่ะ โดยคาดว่าในเดือนกันยายนนี้ จะจ่ายเงินให้กับชาวนาปลังก่อนนะคะ เพราะว่าชาวนาปลังลงทะเบียนเสร็จสิ้นก่อน ก็เลยจะได้รับก่อนค่ะ ส่วนชาวนาปีจะได้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทประมาณปลายปี หกแปด นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้รอฟังประกาศอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดที่กำลังรอเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาปีหรือว่าชาวนาปังนะคะ ยังไงก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับทราบทันทีเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ตอนนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบมาแล้ว ได้ชัวร์ๆได้แน่ๆ ภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวนาปังนะคะ ส่วนชาวนาปีรอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับท่านที่ได้รับแจกเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทในครั้งนี้ค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง หรือใครมีอะไรจะฝากไปถึงทางรัฐบาลนะคะ คอมเมนต์แจ้งเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ